เฮา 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 ดูค่ะแม่ ดูยายเพชร จะหายง่ายไหมคะแม่จ๋า นี่แหละ แบบว่ามันจะเป็นแบบว่ายังไง มันจะเป็นแบบไม่ธรรมชาตินะคะแม่จ๋า มันจะเป็น ถ้าช้างที่แบบว่ากินหญ้าแล้วแต่ธรรมชาติ มันจะไม่แบบนี้ มันจะเป็นก้อนแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะแม่ ตัวนี้กลิ่นเหม็นมากเลย ตัวนี้เหมือน มันเหมือนเน่าๆ นะคะแม่ แล้วก็ไม่ค่อยกินหญ้านะคะ นี่แหละ อาการของยายเพชร เป็นนานแล้วค่ะแม่จ๋า 3-4 เดือนแล้ว ยังไม่หยุดหายเลยดู มาอ้อน มาอ้อนดู ขยับมาอ้อนแม่ควาญ ยาย แล้วก็ไม่ค่อยจะกินหญ้า กินเป็นบาง ต้องกินต้นกล้วยกับกิ่งไม้นะคะ ดูถ่าย มันมีแต่ดินนะคะ มันก็เป็นดำแล้วก็เหม็นด้วย ถ่ายท้อง ดูซึม ถ้าว่าเป็นกับผลไม้เราไม่ค่อยจะได้ทานนะคะแม่จ๋า ไม่ค่อยได้ทานผลไม้นะคะ ฝากเพชรด้วยเด้อค่ะแม่จ๋า ช่วงนี้ก็ถ่ายท้องค่ะแม่ เพราะว่าฝนก็ตกบ่อยด้วยนะคะ แม่จ๋า ซึมน้ำตาไหลนะคะ ที่รักก็คือต้นไม้ ยืนพิงนะคะ ยืนพิง เออค่ะ ค่ะ ฝากด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า ฝากเอ็นดูยายหน่อยเด้อนะคะ ทุกวันนี้เงียบค่ะแม่จ๋า ยายไม่ค่อยได้ทานผลไม้ค่ะแม่ ดูโซ่ดู เอา สวัสดีจ้า